สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับดิฉันสรันถาหชีลหาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ โดยเฉพาะสุภาพสตรีค่ะ ต้องห้ามพลาดนะคะ เพราะว่า Joy and Coin ของเรานะคะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับผู้ที่รักสวยรักงามโดยเฉพาะเลยนะคะ ปัจจุบันค่ะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหลายๆยี่ห้อนะคะก็มีมากมายอยู่ในท้องตลาดด้วยกัน แต่จะมียี่ห้อไหนคะที่เรารู้สึกว่าดีและสมควรที่จะเลือกซื้อมาใช้ แน่นอนค่ะสารสกัดโดยมากก็ต้องมาจากธรรมชาตินะคะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้ค่ะ มีชื่อว่า Joy Extra Beauty นะคะ แต่ว่าจะมีอะไรมาบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณธัญรัตน์ธีรพัฒนไพศาลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าคุณใหม่นะคะค่ะคุณใหม่คะเห็นว่าวันนี้เนี่ยเราเอาใจคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยสำหรับคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสิวฝ้ากระต่างๆโดยผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาในวันนี้นะคะเป็น
ใช่ค่ะ
Joy Extra Beauty เนี่ยมีประกอบมาด้วยอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ Joy Extra Beauty ของเราเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่คุณอิ๋วได้บอกเลยนะคะ ว่าก่อนที่ผู้หญิงหลายๆท่านนะคะ จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้กับผิวหน้าเรา แน่นอนค่ะ ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารประกอบไปด้วยธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ทีนี้ผลิตภัณฑ์ของ Joy Extra Beauty ของเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมดตอนนี้นะคะ 8
8 ตัวด้วยกันแต่วันนี้เราคัดมาก่อน
ผลิตภัณฑ์เลย ใช่ค่ะ
3 ตัว
ใช่ค่ะ
นะค่ะ
ก็ในวันแรกเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ ในส่วนของ Cleansing Oil นะคะ Cleansing Oil ของ
ค่ะ
Joy Extra Beauty นะคะ ส่วนประกอบสำคัญของเราเลยคือ Jojoba Oil ค่ะ ซึ่งเป็นสารสกัดมาจากน้ำมันจากพืชนะคะหลายๆท่านบอกว่าดิฉันเนี่ยใช้
อืม ค่ะ
Cleansing Oil อยู่แล้ว แต่เอ๊ะทำไมยังเป็นสิวอยู่
อืม อืม
นะคะ ก็คือในส่วนของ Jojoba Oil ของเรานะคะ ข้อดีเนี่ยคือตัว Cleansing Oil ของเราเนี่ยนะคะ เป็น 2 ผลิตภัณฑ์ เป็น 2 ประสิทธิภาพใน 1 เดียวนะคะ
ค่ะ
คือใน 1 ขวดทั้งบำรุงแล้วก็ Cleansing ออกด้วย
คือนอกจากว่าทำความสะอาด cleansing แล้วเนี่ยผิวยังได้รับการบำรุงเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเหมือนเป็น 2 in 1 เลยใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ว่าใช้ได้กับสำหรับทุกสภาพผิวไหม
ก็ในส่วนของ cleansing oil ของเราทุกสภาพผิวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งหรือผิวมันก็ตามนะคะ
ค่ะ
คือตัวของใหม่เองนะคะก่อนหน้านี้นะคะมีปัญหาในเรื่องของสิวแล้วก็ฝ้ากระมากเลย
อ๋อเป็นฝ้าด้วยเหรอคะเพราะว่าตอนนี้ดูแบบหน้าใสมากนะคะแล้วก็สิวแทบไม่มีเลยนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ หน้าใสมากขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้นะคะเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะเด็กต่างจังหวัดหน้าเป็นสิวเพราะแพ้น้ำบาดาล
ค่ะ ค่ะ คือเราก็ไม่รู้จักวิธีการดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมค่ะแล้วยังไงคะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยใช่ค่ะก็ใช้แค่ในส่วนของการล้างหน้าธรรมดานะคะพอโตขึ้นเราเริ่มมีการแต่งหน้ามากขึ้นแต่เอ๊ะทำไมสิวขึ้นตามมานะคะก็จนมาได้มาพบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะได้แนะนำว่าจริงๆแล้วการที่เราแต่งหน้าเนี่ยเราล้างหน้าไม่สะอาดพอเนี่ยใช่ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดสิวอุดตันได้นะคะทีนี้ก็ได้มารู้จักกับ
อืม ค่ะ ไม่สะอาด อืม อา
cleansing oil ของ Joy Extra Beauty
ค่ะ
นะคะ cleansing oil ตัวนี้มีความแตกต่างกับ cleansing อื่นก็คือของเราเนี่ยเวลาเราใช้ใช่ไหมคะสามารถเหยาะลงบนฝ่ามือได้เลยแล้วก็นวดที่หน้า
ใช้เยอะไหมคะ
ใช้เพียงปริมาณแค่2-3หยดเท่านั้นเอง
2-3 หยด
ใช่ค่ะแล้วเราก็เกลี่ยให้ทั่วหน้าเรา
ค่ะ อันนี้คือยังแบบ มีเครื่องสำอางอยู่เลยนะคือ
ใช่ค่ะหน้าแบบยังมีเมกอัปอยู่เลย
สดๆเลยแบบว่าเมกอัปยังติดยังไม่ต้องทำขั้นตอนใดเลยคือใช้ตัวนี้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ ยังไม่ต้องเลย ใช่ค่ะเราก็ทา
ค่ะ
cleansing oil นะคะให้ทั่วบนผิวหน้าเรานะคะอย่างต่อเนื่องนะคะนวดนวดนะคะเนื้อ cleansing oil เนี่ยนะคะจะซึมสู่ผิวเลยนะคะพอซึมสู่ผิวแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอ้าวแล้วมันตกไปไหนๆล่ะใช่ไหมคะแต่ในขั้นตอนถัดมานะคะหลังจากเรา
อืม
cleansing แล้วเราล้างหน้าด้วยสบู่หรือน้ำอุ่นนะคะ
คือ cleansing นี่คือเราไม่ต้องล้างออกก่อนใช่ไหมคะคือมันจะซึมเข้าไปเลย
ใช่ค่ะไม่ต้องล้างออกเลยค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวไปเลยนะคะเพราะว่าในส่วนของ
ค่ะ
cleansing oil ของเราเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะเป็นในการที่เวลาเราล้างแล้วเนี่ยบำรุงผิวของเราในขั้นตอนเดียวกันด้วย
อืม อ๋อเพราะปกติทั่วไปตามท้องตลาดบางทีเราใช้ตัว
ค่ะ
cleansing oil ปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้น้ำตามอีกทีหนึ่งเพื่อให้ล้างออกหรืออืม
ถูกต้องค่ะให้ล้างออกใช่ไหมคะ cleansing ของเราพอเราทาเข้าไปแล้วนะคะซึมสู่ผิวปุ๊บขั้นตอนถัดไปเราเข้าห้องน้ำเราก็ล้างหน้าด้วยสบู่ใช่ไหมคะแต่บางทีหลายๆท่านเนี่ยใช้น้ำอุ่นล้างหน้า
ค่ะ อืม
การที่เราล้างหน้ามาแล้วนะคะหลังจากใช้ cleansing oil เวลาเราล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเนี่ยจะออกมาเป็นน้ำนมเลยนะคะก็คือส่วนประกอบสำคัญของเราจะมีน้ำนมอยู่ใน
อื ม
cleansing oil ด้วย
อืมเห็นขวดใสๆอย่างงี้มีน้ำนมผสมด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
แล้วทีนี้เนี่ยในเรื่องของความสะอาดหมดจดในขั้นตอนแรกเนี่ยถามว่าเป็นตัวสำคัญเลยนะในการล้างเครื่องสำอางต่างๆเพราะว่าในวันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรองพื้นก็ดีเบสก็ดีและปัจจุบันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
BB นิยมกันมาก
โอ้โฮฮอตมากค่ะ
ค่อนข้างที่จะมีหลายตัว
ใช่ค่ะ
ทีนี้ว่าถ้าเราทำความสะอาดไม่หมดเนี่ยหรือว่าขั้นตอนแรกที่บางคนมองข้ามไปว่าเอ๊ะใช้โฟมล้างหน้าไปเลยก็ได้จบเลยหรือว่าอาจจะใช้ตัวเขาเรียกว่าอะไรคะนอกจากโฟมเจลล้างหน้าแต่บางทีเนี่ยมันไม่หมดมันไม่เกลี้ยงนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเนี่ยหลายขั้นตอนมากกว่าจะเมกอัปเสร็จใช่ไหมคะไหนจะ
ค่ะ
BB ลง base ลงแป้งลงโอ้โฮยิ่งหน้าน้องใหม่นะคะใช้เยอะมากนะคะคือเราเนี่ยเป็นคนสภาพผิวมันรูขุมขนจะกว้างใช่ไหมคะเวลาเราอยากจะแต่งหน้าเราก็อยากจะให้รูขุมขนกระชับเราก็ลง
อื้อฮือหลายชั้นมากนะ ค่ะ ค่ะ อา
base ลง BB ลงแป้งลง blush on แต่พอเราล้างหน้าด้วยสบู่หรือว่าเจลล้างหน้าธรรมดาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราล้างเหมือนล้างไม่เกลี้ยงต้องฟอกหลายๆครั้งหรือล้างหลายๆรอบแต่การที่เราได้ลง
อืม อืม
cleansing oil ก่อนเนี่ยนะคะจะช่วยทำให้เราเนี่ย cleansing พวกแป้งเมกอัพแล้วก็คราบ BB ที่อุดตันตามรูขุมขนของเราได้ดีมากๆในขั้นตอนแรกใช่ค่ะ
อันนี้คือในขั้นตอนแรก นะแล้วก็คือไม่ต้องล้างออกสามารถนวดได้เลยแล้วก็ค่อยล้างอีกทีล้างตามนะเพราะว่าเป็นการบำรุงไปด้วยทีนี้ถามนิดหนึ่งค่ะใน
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
Joy Extra Beauty เนี่ยส่วนประกอบหลักจากธรรมชาติที่ว่าเป็นตัวพระเอกนางเอกเลยที่ว่าสำคัญๆเนี่ยเป็นอะไรมีอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ นะคะก็ในส่วนของ Joy Extra Beauty นะคะของเราเลยนะคะขาดไม่ได้คือในส่วนของ Jojoba Oil
ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นสารสกัดที่ได้จากพืชนะคะแล้วก็มีในส่วนของ Witch Hazel นะคะแล้วก็ใน
ชื่อไม่คุ้นเลยอะ Witch Hazel
Witch Hazel นี่คือเป็นสารสกัดของสารสกัดจากพืชเลยอะค่ะคุณพี่ใช่ค่ะจะช่วยในเรื่องของการต่อต้านทำให้ผิวอักเสบคือบางทีเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราใช้หลายๆยี่ห้อเนี่ยเอ๊ะทำไมผิวเราเห่อแดงอักเสบแต่ว่า
อาเป็นสิวหรือว่าบางคนไปโดนแดดร้อนๆมาเกิดอาการผิวหนังอักเสบ
ใช่ค่ะแต่ว่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือในส่วนของตัว Witch Hazel นะคะจะช่วยป้องกันไม่ให้ผิวเราเกิดการอักเสบได้ง่ายนะคะแล้วก็ยังมีสารสกัดจากดอกโบตั๋นนะคะซึ่งดอกโบตั๋นเนี่ยหลายๆคน
อืม ค่ะ คุณสมบัติเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะก็คือดอกโบตั๋นเนี่ยนะคะส่วนประกอบสำคัญของเขาเลยเนี่ยเวลาที่เราได้ใช้ส่วนประกอบของสารสกัดจากดอกโบตั๋นจะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยนุ่มขึ้นไม่ทำให้ผิวเราอักเสบได้ง่ายนะคะแล้วยังมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์
อ
นะคะซึ่งหืลายๆคนเนี่ยจะได้ยินมาจากผลิตภัณฑ์ของเด็กนะคะเบบี๋เลยคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเด็กเนี่ยต้องใช้สารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะเพื่อป้องกันผื่นแพ้
ม อืม อืม อาการระคายเคืองต่างๆ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะซึ่งส่วนประกอบสำคัญตามที่น้องไหมเล่ามาเนี่ยนะคะจะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ในผลิตภัณฑ์ของ Joy Extra Beauty ทุกตัวเลย
คือทุกตัวเลยนะเพราะว่าสังเกตดูว่าในผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยสีจะค่อนข้างเจือจางเพราะว่าไม่ได้มีการเติมสีหรือใดๆทั้งสิ้นเป็นสีที่ได้จากสกัดจากธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะใช่เลย
ค่ะทีนี้เราเข้ากันถึงกระบวนการขั้นตอนการทำความสะอาดในช่วง step แรกไปแล้วก็คือการ
ค่ะ
cleansing เครื่องสำอางหรือว่าสิ่งที่เราฝุ่นละอองก็ดีอะไรก็ดีบางคนไม่ต้องแต่งหน้าก็ใช้ได้
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าปัจจุบันเราเดินไปไหนมาไหนก็เจอฝุ่นแล้ว
ค่ะ
บางทีเราไม่รู้ว่าสะสมอยู่ข้างในเป็นยังไงทีนี้ขั้นตอนต่อไปเป็นอะไรคะ
ใช่ ขั้นตอนถัดไปนะคะก็ต้องขอแนะนำเป็นในส่วนของตัวโทนเนอร์นะคะโทนเนอร์ของเรานะคะก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งไร้แอลกอฮอล์ค่ะ
โทนเนอร์ คือหลังล้างหน้า
ใช่ค่ะหลังจากที่เรา cleansing oil เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ล้างหน้าด้วยสบู่ตามปกติหรือจะเป็นเจลล้างหน้าก็ได้นะคะแต่หลังจากเราล้างหน้าแล้วนะคะแน่นอนค่ะผู้หญิงหลายๆท่านปรารถนาอยากจะมีผิวหน้าเรียบเนียนนะคะก็ขอแนะนำเป็นตัวโทนเนอร์นะคะใช้เหยาะบนสำลี2-3หยดแล้วก็เช็ดหน้านะคะเพื่อทำความสะอาดผิวหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กระชับรูขุมขนใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะ สงสัยนะเกิดข้อสงสัยรวมถึงตัวอยู่เองด้วยเหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่โอเคใช้เมื่อก่อนใช้โฟมล้างหน้าอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะพอเริ่มเป็นสาวขึ้นก็อาจต้องมี cleansing แล้วแต่ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะในโทนเนอร์เนี่ยมันมีความจำเป็นมากน้อยยังไงบ้าง
ใช่ โอเคค่ะก็คือก่อนหน้านี้นะคะน้องใหม่เองเนี่ยก็รู้สึกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยทำไมไม่เรียบเนียนสักที
อืม
นะคะทำไมถึงยังเป็นสิวทำไมรูขุมขนยังกว้างอยู่ก็ได้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันนะคะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าบางทีทำไมผู้หญิงเราเนี่ยหลายๆคนอายุมากแล้วแต่ทำไมหน้าเด็กๆนะคะก็คือส่วนประกอบ
ค่ะ อา ผิวดีอะไรอย่างงี้นะมองไม่เห็นรูขุมขนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำไมผิวถึงละเอียดจังเลย คือบางทีนะคะการที่ผู้หญิงเราแต่งหน้านะคะรวมถึงเจอมลภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายลมหรือแสงแดดต่างๆนะคะเวลาที่สิ่งสกปรกเนี่ยมาโดนผิวหน้าเรานะคะแล้วเราทำความสะอาดไม่เกลี้ยงพอนะคะเราก็จะรู้สึกว่าทำไมหน้าฉันหมองคล้ำง่ายจังเลยนะคะแต่ในส่วนของโทนเนอร์นี่นะคะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าล้ำลึกอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้โทนเนอร์นะคะเหยาะเสร็จแล้วนะคะบนสำลีแล้วค่อยๆเช็ดเบาๆนะคะตามรูขุมขนของเราหนึ่งเลยนะคะบางทีเราจะสังเกตได้เลยว่าสำลีที่เราใช้ออกมาเนี่ยทำไมยังมีคราบดำๆติดอยู่
ยังมีคราบดำอยู่อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยนะคะบางทีเราล้างหน้าด้วยโฟมหรือสบู่แล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่ายังมีสิ่งสกปรกที่อุดตันตามรูขุมขนอยู่
คือยังตกค้างอยู่ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
ใช่ค่ะ
cleansing ก็สำคัญเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ cleansing เรียบร้อยล้างหน้าเรียบร้อยแล้วยังต้องมีโทนเนอร์ช่วยบำรุงนะคะกระชับรูขุมขนนะคะทำให้ผิวเราเรียบเนียนแน่นอนใช่ค่ะ
อืม อย่างนี้ถ้าคนที่ใช้โทนเนอร์กับคนที่ไม่ใช้โทนเนอร์เนี่ย
นะคะ
ลักษณะผิวแตกต่างกันไหมคะคุณใหม่
แน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างของเราอย่างของน้องใหม่เนี่ยนะคะเป็นผู้ใช้เองนะคะก่อนหน้าที่จะใช้โทนเนอร์เนี่ยนะคะจะรู้สึกได้เลยว่าเวลาเราทาครีมไปแล้วนะคะจะเห็นรูขุมขนชัดมาก
ค่ะ อืม
นะคะรูขุมขนกว้างยิ่งผิวมันนะคะจะทำให้หน้าไม่เรียบเนียนแต่หลังจากได้ใช้โทนเนอร์ไปแล้ว2สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะพี่อิ๋วคะ
ค่ะ อืม 2สัปดาห์คือเห็นชัดเลย
2 สัปดาห์เห็นชัดเลยนะคะว่าผิวของเราเนี่ยรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะรอยสิวที่เป็นตอนที่บีบสิวมาเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ชอบแกะอา
ใช่ค่ะเราก็จะรู้สึกว่าจากรอยดำๆเข้มๆเนี่ยจางลง
จางลง
นะคะเพราะในส่วนของตัวโทนเนอร์นะคะจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วออก
อ
ใช่ค่ะแล้วก็จะช่วยทำให้ผิวเราผลัดเซลล์
ืมแต่ไม่ทำให้ผิวหน้าบางใช่ไหม
ไม่ทำให้ผิวหน้าบางใช่ค่ะ
เพราะว่าพูดถึงว่าเรื่องผลัดเซลล์ผิวเพราะว่าครีมปัจจุบันนะหลายๆยี่ห้อนะ
ค่ะจะทำให้ผิวหน้าบาง
แอบน่ากลัวนะเพราะว่าทำให้แบบขาวจริงใสจริงแต่จริงๆแล้วแบบเกิดปัญหานะผิวบางทีนี้บางปุ๊บไวต่อแสงแดดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กระมาแล้วฝ้ามาแล้วอืม
ฝ้าขึ้นด้วยใช่ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะในส่วนประกอบสำคัญของตัวโทนเนอร์ของเราเนี่ยนะคะก็คือ no alcohol ค่ะ
ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย
ใช่ค่ะหลายๆคนบอกว่าเคยใช้โทนเนอร์แล้วแสบหน้าจังเลยนะคะรู้สึกกัดหน้าจังเลยซึ่งปัญหาตรงนี้จะไม่เกิดขึ้นกับ
แสบ อา
Joy Extra Beauty แน่นอนค่ะ
ค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะสาระดีๆของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะคุณใหม่จะมาบอกวิธีการและก็เทคนิคการทำความสะอาดผิวหน้าและก็การบำรุงผิวหน้ากับเราต่อนะคะยังไงช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ